คนนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Underworld Office ใน part ที่2นะครับ ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ คือเกมมัน save ไม่ได้เราก็มาต่อกันเลยนะครับเกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันต้องมาดูแลอะไรที่ยังมีชีวิตด้วยล่ะ ไม่ต้องสนใจเรื่องไร้สาระหรอก เรากำลังกลับไปที่สำนักงาน โอเค ไปกันเลย นายจะมากับพวกเราไหม อะไรนะ ฉันเหรอ ร่างกายของนายอยู่ข้างใน ไม่เป็นไรหรอกนะเราเป็นผีจากสำนักงานยมโลกน่ะ เราไม่ทำร้ายมนุษย์โดยปกติอะนะ ปกติใช่ไหม โดยปกติคือบางทีมึงอาจจะทำร้ายอะไรอย่างงี้ไป โดยปกติก็หมายความว่านายก็ทำได้นะสิ สำนักงานยมโลกเลย มันมีที่แบบนี้อยู่ด้วยกันเหรอ อ๋อ อันนี้แล้วกันครับ ถ้านายไม่อยากเชื่อพวกเรา งั้นนายก็ต้องอยู่แบบนี้ตลอดไปละกัน พาพวกเราไปด้วยนะเถอะบอส ขอโทษที่ทำให้นายกลัวนะ ปกติแล้วคนอื่นๆจะตกใจจนสลบไปกันหมดเวลาที่เห็นหน้าของฉัน นั่นนายเหรอ มอนสเตอร์นั่น น่ะ นั่นนายเหรอ งงมันถามว่าเห็นหน้าของมันใช่ไหม ฮ่าฮ่า ใช่แล้ว ฉันคือผีตนนั้น ปกติแล้วคนจะตกใจและสลบไปแบบนั้น พวกเราไม่คิดว่านายจะวิ่งไปที่รอยต่อระหว่างโลกมนุษย์กับยมโลกแบบนั้น แต่ว่า ฮ่าฮ่า ฉันบอกแล้วไงว่าฉันขอโทษ มีผีที่เป็นมิตรกว่านี้อีกนะอยู่ข้างใน บางทีถ้านายทำตัวดีๆ นายอาจจะหาทางออกหนีออกไปได้นะ ใครจะไปรู้บางทีพวกเราอาจจะหยุด บางทีพวกเขาอาจจะหยุดพวกเราไม่ให้ทำร้ายนายก็ได้ นายจะทำร้ายฉันเหรอ ฉันล้อเล่นน่ะ <laughs> นี่ฉันปลอดภัย เอ้า เฟดภาพตรงนี้ สำนักงานผู้ดูแล สำนักงานผู้ดูแล มันรู้สึกแตกต่างจากเมื่อกี้อยู่นิดนึง ฉันรู้สึกซีดซีดซีด มีผีสองตนอยู่ในสำนักงาน ไม่ใช่สองแล้วแหละ หวัดดีหวัดดี ผีเด็กนะครับ ผีเด็กบอกหวัดดีหวัดดี แล้วทำ หน้าตาปากค้าง นั่นอะไร เด็กน้อยอย่างนายมาทำอะไรที่นี่ คุณยายนะครับ ผีพวกนี้ไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนที่พวกเราเจอมาก่อนหน้าเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ นั่งได้ตามสบายเลยนะ เรายังไม่ได้รื้อเก้าอี้ออกมาเลย แต่ผีน่ะไม่ได้สนใจเรื่องความสะดวกสบายเท่าไหร่หรอกนะ เจ้ารู้ไหม นั่งซะ พวกเราแค่จะแกล้งทำเหมือนว่านั่งอยู่เท่านั้นแหละ ริเวอร์ เธอไม่รู้สึกอยากกลับแล้วมั่งเหรอ ไม่นะ เธอกำลังทำให้เรื่องมันแย่ลงนะ เอาเถอะ ว่าแต่นายชื่ออะไร เออ เออ ฉันชื่อยูจีน ฉันไม่อยากบอกพวกเขาเลย เอาอะไรดีวะ บอกหรือไม่บอกดี แต่ผีพวกนี้ดูเป็นมิตรนะครับ ใช่ไหม ถ้างั้นตอบ ฉันชื่อยูจีนแล้วกันนะครับ ยินดีที่ได้พบกันนะยูจีน นายอยู่ที่สำนักงานยมโลก เราช่วยพวกมนุษย์ที่มีปัญหาเรื่องผี ริเวอร์ หุบปากซะ ริเวอร์ หุบปากซะ ส่วนผีตนที่ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่นั่นนายเรียกเขาว่าบอสก็ได้ ฉันชื่อริเวอร์ คุณยายตรงนั้นชื่อคุณยายโจแอน และเด็กน้อยคนนั้นชื่อ เฮเดน ไง ฉันเฮเดน นายชื่อยูจีนเหรอ เฮ้ ตอนนี้ เฮเดนมีเพื่อนแล้ว ทำไม ฉันต้องเป็นเพื่อนนายด้วย นายอยากเป็นเพื่อนกับฉันเหรอ อันนี้น่าจะดูเป็นมิตรกว่านะครับ อันนั้นแม่งดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ นักเลงหน่อย โอเคครับ นายอยากเป็นเพื่อนกับฉันเหรอ ใช่แล้วเพื่อน ยังไม่ใช่เพื่อนซะหน่อย เฮเดน โอ้ คือมันเร็วมาก คือมันเร็วมาก ต้องใช้เวลาสักพักถึงจะเป็นเพื่อน แท้กันได้นะ ไปคุมโคลนด้วยกัน และก็เห็นด้านดีกับด้านร้ายของกันและกัน แล้ววันหนึ่งพวกเราสองคนก็จะกลายเป็นเพื่อนกันแบบไม่รู้ตัวเลยล่ะ ไม่จริงเหรอ ผมก็คิดแบบนั้นแหละ ผมไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจแล้วกันนะครับ เฮ้อ เฮ้อด้วย โอ้มันยากจังแฮะ แล้วเราค่อยมาเป็นเพื่อนกัน ทีหลังได้ไหมล่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้ว แต่นายไม่ควรจะเป็นเพื่อนกับใครก็ได้นะ การมีเพื่อนแย่ๆน่ะมันแย่ยิ่งกว่าการไม่มีเพื่อนเลยซะอีก อย่างบอสของเราเนี่ยพยายามทำตัวปกติแต่ลึกๆแล้วก็ไม่ปกติ แล้วก็จุดๆๆนะครับ ใช่ไหมยูจีน ไอตัวผีตัวดำๆนี่ที่ใช้ซามูไรที่เป็นใช่มีดใช่ไหม ไม่บอกชื่อนะครับมันรู้แต่ว่าชื่อบอสเรียกว่าบอสเป็นหัวหน้าไอ้พวกนี้ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ เขาก็ไม่ได้ดูเลวร้ายอะไรนักหรอก เอาอวยไหม เอาอวยกับเห็นด้วยกับอี ริเวอร์ไหมครับ เอาอวยแล้วกัน เขาไม่ได้ดูเลวร้ายอะไรนักหรอก ยูจีนบางทีนายอาจจะหมดอายุ แล้วก็ได้นะ สายตานายแย่ขนาดนั้น ฉันจะเย็บปากเธอให้สนิทสักที เย็บปากเธอให้สนิทงั้นเหรอ บอส จะพูดแบบนั้นต่อหน้าเด็กจริงๆเหรอ ที่จริงแล้วยูจีนเป็นทางออกของโลกนะหน้าน่ะรู้ไหม ถ้า ที่พวกคุณช่วยผมไว้คือทางออกสู่โลกหน้าโลกหน้างั้นเหรอผมยังไม่อยากตาย เธอยิ่งทำให้เด็กนี่กลัวมากขึ้นไปอีกนะเจ้าทึ่มเอ้ย <laughs> ถ้านายจะต้องไปที่โลกหน้าเพราะว่านายตายแล้วแล้วก็ วิญญาณของนายก็จะต้องเป็นสีเงา เงาทึมแบบพวกเราเนี่ย ข้างนอกนั่นไม่ใช่โลกหน้า โลกหน้าไม่ได้ไปง่ายๆแบบนั้น พวกเราอยู่ที่ขอบเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และโลกหน้า วิญญาณทุกตนเตรียมตัวออกเดินทางตามรอยเชื่อมที่นี่ นี่คือสถานที่สำคัญมากเลยผมคิดว่าทุกอย่าง จะสิ้นสุดถ้าผมตาย เน้นจบเร็วไหมแบบตายเลยอะไรเงี้ย ให้เธอพูดให้จบก่อน ถ้านายปลดปล่อยความเสียใจทั้งหมดทิ้งไปและชดใช้สิ่งที่ทำผิดพลาดเอาไว้ ร่างกายทั้งหมดของนายจะกลายเป็นแสงสว่างไม่ใช่เงามืด หลังจากนั้นก็จะจางหายไป พวกเราไม่รู้แน่ชัดหรอกนะ แต่ก็อาจจะไปนรกหรือสวรรค์ก็ได้ หรือถ้าไม่ใช่อย่างนั้น ก็จะต้องอยู่ที่นี่ไปตลอดกาล เฮเดนไม่ได้ทำผิดเยอะ เพราะงั้นเฮเดนก็จะออกไปได้ อีกไม่นานนี้แล้ว เด็กสมัยนี้พูดถึงการทำผิดศีลธรรมและการกระทำผิดในสมัยฉันน่ะ นี่เฮเดนตายตั้งแต่เด็กเหรอ แล้วคุณยายโจแอนเจอเรื่องอะไรมาบ้างแล้วก็ละนี่ <laughs> แล้วก็อะไรล่ะโห ถามยายหรือถามเด็กดีวะ ถามเด็กแล้วกันครับ เฮเดนตายตั้งแต่เด็กงั้นเหรอ ไม่ใช่ว่าฉันอยากไปตอนนี้หรอกนะ เอาเถอะ ถ้านายไม่อยากจะวนเวียนอยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆตลอดไปแล้วก็นะ นายจะต้องชดใช้การกระทำผิดที่นายเคยก่อไว้ทั้งหมดเสียก่อน และตอบแทนสิ่งดีๆที่นายเคยได้รับมาด้วย ทำยังไงเหรอครับ ทำยังไงวะ ถ้านายทำอะไรไม่ดีกับใครไว้และเพิ่มการกระทำผิดมากขึ้น นายจะต้องถูกลงโทษหรือไม่ก็ไปช่วยเหลือคนอื่นๆเพื่อชดใช้ความผิดนั้น ถ้านายได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่น นายก็ต้องตอบแทนความเมตตาของคนนั้นเหล่านั้นด้วยการช่วยเหลือพวกเขากลับคืน ที่เรียกว่ากรรมไงล่ะ โดยส่วนตัวฉันชอบชดใช้ความเสียหายมากกว่านะ ปกติเธอก็ทำความเสียหายอยู่แล้วนี่ เขาแค่พูดไปเรื่อยน่ะ ไม่ต้องไปฟังหรอก อืม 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 อือ กูละงงใจ ฉันหวังว่าการกระทำผิดของฉันจะไม่เพิ่มขึ้นถ้าฉันรอบคอบสักหน่อย แต่ว่าทุกอย่างบนโลกนี้มันเชื่อมต่อกันอยู่แล้ว ไม่มีทางใดก็ทางหนึ่ง เพราะงั้นมันจะเพิ่มขึ้นมาโดยไม่ว่าใครเห็นนายกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม ทำไมพวกคุณถึงบอกเรื่องทั้งหมดนี้ล่ะ ผมควรเป็นคนดี เอาอันนี้แล้วกันนะครับ ทำไมคุณถึงบอกเรื่องทั้งหมดนี้กับผมล่ะ ฮ่าฮ่า นายนี่เร็วชะมัด เร็วชะมัด และเพราะฉะนั้น นายก็มีหนี้ที่ต้องชดใช้ให้ฉันด้วยเหมือนกัน อะไรนะ กูไม่น่าถาม <laughs> ฉันช่วยชีวิตนายจากพวกมอนสเตอร์ไง ย้อนภาพด้วย ถ้าฉันปล่อยนายไว้ที่นี่ พวกนั้นจะเอาร่างของนายไป แล้วนายก็จะได้แต่ล่องลอยวนเวียนอยู่ในสถานที่แย่ๆแบบนี้ ไม่ใช่คนและไม่ใช่ผี จะจริงเหรอ ผมไม่อยากเชื่อพวกคุณ ผมไม่อยากเชื่อพวกคุณ กับจริงเหรอ มันคล้ายๆกันหรือเปล่าวะ ผมไม่อยากเชื่อพวกคุณจริงเหรอ อันนี้สงสัยนะครับ อันนี้ก็สงสัยแต่ว่า เอานี้กันครับ ผมไม่อยากเชื่อพวกคุณ ฮ่าฮ่าเขาเชื่อคนยากซะจริง เชื่อคนยากซะจริงนะ บอสอาจจะดูหยิ่งๆไปซะหน่อย แต่เขาพูดไม่ผิดหรอกนะ ความเมตตาของการช่วยเหลือคนอื่นน่ะเป็นสิ่งที่น่ายกย่องอย่างที่สุด ก็ชดใช้ได้ยากหน่อยเมื่อนายตายแล้ว เพราะงั้นฉันขอแนะนำให้นายเริ่มตอบแทนตอนนี้เลย แต่ว่าผมไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยนะ แต่ต้องทำยังไงล่ะ ที่จริงเรื่องนั้นพวกมนุษย์เขาจะใช้หนี้กันยังไงนะบอส ฉันไม่อยากยุ่งกับเรื่องของพวกมนุษย์หรอกนะ แต่ว่า พอยูจีนเป็นหนี้ฉัน ฉันก็ต้องได้รับการตอบแทน ทำอย่างอื่นไม่ได้แล้ว ทำงานที่สำนักงานยมโลกเพื่อใช้หนี้ละกัน อะไรนะ โอ้ คุณใหญ่โอ้ เย่โอ้เย่ กูชอบอ่ะทุกคนเงียบ เอาจริงเหรอบอส ทำงาน งานอะไรเหรอ ไหนๆเขาก็ช่วยกูไว้แล้วกูทำหน่อย ไม่ได้นะมันแปลกๆอย่างนี้ นายดูกระตือรือร้นดีนะ ฉันมีความผิดมากมายที่ต้องชดใช้ ฉันใช้หนี้ของตัวเองด้วยการคอยดูแลพวกมอนสเตอร์ ฉันเก็บรวบรวมผีตนอื่นๆในสถานที่คล้ายๆกันนี่แหละ แล้วก็เปิดสำนักงานนี้ แต่ว่า มอนสเตอร์สังเกตเห็นและซ่อนอยู่ในความฝันของมนุษย์ ฉันจะหาพวกนั้นให้ครบ ฉันคงต้องขอความช่วยเหลือสักหน่อย ถ้านายช่วยฉัน3ครั้ง ฉันยกหนี้นี้ให้นาย ผมเอาด้วย ใช่ถามกูไม่ได้ถามมึง ผมด้วย ผมด้วย ผมเอาด้วยแน่นอนที่สุด ผมมีเพื่อนแล้วตอนนี้ สมัยฉันน่ะ <laughs> เจ้าจะต้องชดใช้หนี้ของเจ้าด้วยชีวิต และเด็กสมัยนี้ใช้ชีวิตเพื่อหนี้ เราอยู่ในโลกแบบไหนกันเนี่ย บอสมีอายุมากที่สุดที่นี่นะ คุณยายโจแอน <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ปลดล็อกชื่อแล้ว ปลดล็อกชื่อแล้ว นี่ครับ ดูก่อนนะครับ ปลดล็อกชื่อคืออะไรวะ ฝึกที่ทำงานชื่อเรื่อง ฝึกงานที่ทำงานยมโลก โหเลย โอ้โห กูละท้อใจ เหลือตั้งกี่บทเนี่ย กว่าจะจบเกมเนี้ย ผมไม่รู้นะครับว่าจะเล่นจบหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ มีพากย์ผิดหรือว่าอ่านผิดหรือว่ากระตุกกระตักกระตุกกระตักอะไรอย่างนี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย